สวัสดีค่ะทุกๆคน แมงอะไรคะ ใครรู้ว่าเป็นแมงอะไร ให้ทายค่ะ ให้ทาย แมงอะไรเอ่ย แมงจีซอนนะคะ แมงจีซอน จีซอน จีซอน แมงจีซอน ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแมงจีซอนออกมาหาอาหารกินนะคะ เทคโนโลยีทุกวันนี้ทันสมัยมากเลยก็คือไม่ต้องรอให้เขาออกมาตามธรรมชาติแต่เราทำเป็นเลียนเสียงเอาเสียงร้องของเขานะคะมาอัด มาอัดเป็นคลิปเสียงนะคะ แล้วก็เอาไปเปิดใส่ลำโพงเล็กๆนะคะ แล้วก็เอาไปวางไว้ทุ่งนา แล้วก็เปิดไฟนะคะ เปิดไฟแล้วก็เอากะละมังใส่น้ำ แล้วก็เปิดลำโพงเสียงร้องของแมงจีซอนนะคะ เขาก็จะคิดว่าเป็นเสียงธรรมชาติที่เพื่อนเขาเขาเรียกหานะคะ ได้เยอะมากเลยเพื่อนๆ ได้เยอะมากๆเลย เป็นตาสะออนบ่เป็นตาสะออนบ่ถ้าเป็นช่วงช่วงไข่นี่จะอร่อยมากเลยนะ ไข่จะเต็มท้องเลย ดูค่ะ ดูไต่ยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยเลย เขาขายกันแพงมากเลยนะคะ เป็นสัตว์เป็นอาหารพื้นบ้าน อาหารตามฤดูกาลนะคะ มีคนที่ไม่เคยกินบ้างไหมคะ คนที่ไม่เคยกินก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเป็นขยะแขยงเป็นกลัวๆนะคะ แต่ถ้าคนที่เขากินที่เขาชอบเขาจะบอกว่าอร่อยมาก เอาไปคั่วนะ ไปคั่วใส่ปรุงเครื่องใส่รสดีใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ไปคั่วให้สุกนะคะ แล้วก็เอามากินเป็นกับแกล้มก็ได้ หรือจะเอามาแกงใส่กับหน่อไม้ส้มก็ได้นะคะ เป็นอาหารพื้นบ้านของคนอีสานนะคะ แมงจีซอนค่ะ แมงจีซอน เดี๋ยวนี้มีเกือบทุกภาคเลยนะคะ เป็นฤดูของแมงจีซอนออกนะคะ จะออกมาวางไข่จะออกหากินอาหารตอนกลางคืนจะออกจับคู่หาคู่ผสมพันธุ์ออกไข่อะไรประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ช่วงจะออกเป็นฤดูแล้งช่วงกุมภามีนาเมษานะคะ ถ้าหมดช่วงฤดูนี้แล้วก็จะไม่มีนะคะ เป็นเป็นอาหารพื้นบ้านที่ออกตามฤดูกาลที่มีให้กินตามฤดูกาลนะคะ เป็นตาสะออนเนาะเพื่อนๆ มาเด้อมาเด้อมากินคั่วแมงจีซอนด้วยกันนะคะตาสะออนเนาะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ